สวัสดีครับวันนี้กลับมาอยู่กันอีกแล้วนะครับกับ Duck Wash Review วันนี้เราจะพามารีวิวร้านที่ชื่อว่า MA WASH นะครับอยู่ที่ตำบลจอหออำเภอเมืองนครราชสีมานั่นเองนะครับอยู่ติดกับตลาดแม่สมบูรณ์นั่นเองถ้าใครเดินทางผ่านไปผ่านมาสามารถมาแวะใช้งานได้นะครับผมเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศภายในร้านกันครับ และบรรยากาศภายในร้านนะครับบอกเลยว่าโปร่งโล่งสบายและที่สำคัญเลยนะครับเครื่องของทางร้านนะครับจะมี2รุ่นด้วยกันก็คือ Primus แล้วก็ LG นั่นเองนะครับผมบอกเลยว่าซักกันจุใจมากๆเพราะว่าเครื่อง Primus มาถึง18 โลแล้วก็เครื่อง LG 13 โลนะครับแถมยังมีเครื่องอบแบบ stack อีก14 กิโลให้ด้วยครับผมบอกเลยนะครับว่าเครื่องเนี่ยได้มาตรฐานสุดๆเลยครับและต่อไปผมจะพาทุกคนไปดูวิธีการใช้งานเครื่องต่างๆภายในร้านกันนะครับเริ่มจากเครื่องแรกเลยคือเครื่องแลกเหรียญนั่นเองครับรุ่นมินิบอกเลยว่าใช้งานง่ายมากตามมาดูได้เลยครับ
ก่อนที่เราจะไปดูวิธีการใช้งานนะครับผมก็ต้องบอกเลยว่าทางร้านเนี่ยอยู่ติดกับตลาดแม่สมบูรณ์นะครับผมบอกเลยว่าของจับจ่ายใช้สอยเนี่ยมากมายเลยทีเดียวและสำหรับท่านใดที่ไปซื้อของเสร็จแล้วก็อย่าลืมมาเอาผ้าที่ร้านด้วยนะครับผมและเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนในการใช้งานเครื่องซักเครื่องอบกันต่อเลยครับ
วิธีการใช้งานเครื่องมินินะครับผมขั้นตอนแรกคือนำธนบัตรนะครับสอดเข้าไปที่ช่องรับธนบัตรครับ ตัวเครื่องจะรับได้ทั้งหมดก็คือแบงค์20แบงค์50แบงค์100นะครับผมหลังจากที่เราหยอดธนบัตรเข้าไปแล้วนะครับตัวเครื่องจะแลกออกมาเป็นเหรียญ10ให้เรานั่นเอง นี่ครับหลังจากที่เราได้เหรียญมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับต่อไปจะเป็นวิธีการใช้งานเครื่อง S-Box นั่นเองเครื่องจำหน่ายน้ำยาซักของเรานะครับขั้นตอนแรกเลยครับผมหยอดเหรียญครับผม หลังจากนั้นราคาก็จะขึ้นโชว์อยู่ที่หน้าจอนะครับผม ผมจะเลือกเป็นน้ำยาเบอร์2ครับ หลังจากนั้นเครื่องก็จะทำงานหมุนสปริงแล้วก็ผลักน้ำยาออกมานั่นเองหลังจากนั้น เราหยิบน้ำยาออกจากที่ช่องรับน้ำยาด้านล่างได้เลยครับผม ต่อไปผมจะพาทุกคนไปดูวิธีการใช้งานเครื่องซักเครื่องอบกันครับพร้อมแล้วเดี๋ยวไปดูกันเลยครับ ต่อไปขั้นตอนในการซักผ้านะครับผมขั้นแรกเปิดฝาครับ 2. นำผ้าใส่เครื่องครับผมหลังจากที่เรานำผ้าใส่เครื่องเป็นที่เรียบร้อยแล้วปิดฝาให้สนิทครับผม
ขั้นตอนการใส่น้ำยาซักและน้ำยาปรับผ้านุ่มนะครับ ทางซ้ายมือนะครับก็จะเป็นช่องใส่น้ำยาซักครับ และทางด้านบนขวามือนะครับก็จะเป็นช่องใส่น้ำยาปรับผ้านุ่มนั่นเองและมองมาด้านล่างนะครับก็จะเป็นน้ำยาฟอกขาวนั่นเองครับหลังจากที่เราใส่น้ำยาซักน้ำยาปรับผ้านุ่มเป็นที่เรียบร้อยแล้วปิดฝาให้สนิทครับ
และขั้นตอนต่อไปก็เป็นการเลือกอุณหภูมิและโหมดในการซักนั่นเองครับเดี๋ยวมาดูทางนี้ต่อได้เลยนะครับ หลังจากที่เราใส่ผ้าลงไปในเครื่องนะครับแล้วก็ปิดฝาสนิทแล้วต่อไปก็จะเป็นวิธีการเลือกอุณหภูมินั่นเองวันนี้ผมจะเลือกเป็นน้ำอุ่นครับ หลังจากที่เรากดน้ำอุ่นไปราคาก็จะโชว์อยู่ที่หน้าจอนะครับผม หลังจากที่ราคาโชว์ที่หน้าจอเราก็สามารถชำระเงินตรงที่ช่องหยอดเหรียญตรงนี้ได้เลยครับ ดูให้ดีนะครับว่าอันไหนเป็นช่อง เครื่องซักอันไหนเป็นช่องเครื่องอบ พอเราหยอดเหรียญเสร็จนะครับผม หลังจากที่เราหยอดเหรียญเสร็จเป็นที่เรียบร้อยตามราคาเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็จะมากดปุ่มเริ่มตรงนี้ครับ หลังจากที่เรากดปุ่มเริ่มแล้วเครื่องก็จะทำงานแบบอัตโนมัติเลยครับผม
เดี๋ยวต่อไปเราจะไปดูวิธีการอบกันต่อเลยครับ
ครับขั้นตอนแรกเปิดฝาครับ 2. หลังจากที่เราเปิดฝาเป็นที่เรียบร้อยนำผ้าเข้าเครื่องอบได้เลยครับหลังจากที่เรานำผ้าเข้าเครื่องอบแล้วนะครับขั้นตอนที่3ก็คือปิดฝาให้สนิทนั่นเองครับ หลังจากที่เราปิดฝาสนิทเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับต่อไปก็จะเป็นอุณหภูมิในการอบนั่นเองครับเดี๋ยวเราไปกดเลือกกันเลยดีกว่าครับ
ต่อมาก็เป็นวิธีการเลือกอุณหภูมิในการอบนะครับผมวันนี้ผมจะเลือกในอุณหภูมิร้อนครับ หลังจากที่ผมเลือกอุณหภูมิเสร็จแล้วราคาก็จะโชว์อยู่ที่หน้าจอนะครับผม หลังจากนั้นนะครับให้เราหยอดเหรียญตามราคาที่ขึ้นอยู่ที่หน้าจอได้เลยครับหลังจากที่เราหยอดเหรียญเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ กดปุ่มเริ่มครับ หลังจากที่เรากดปุ่มเริ่มนะครับเครื่องก็จะทำงานแบบอัตโนมัติเลยครับผมถ้าหากท่านใดกลัวผ้าจะไม่แห้งนะครับผมสามารถนำเหรียญ10หยอดที่ช่องตัวรับเหรียญได้เลยครับตัวเครื่องก็จะเพิ่มเวลาในการอบให้เป็น7นาทีนะครับโดยอัตโนมัติเลย เพียงแค่นี้คุณก็จะได้ผ้าสะอาดแห้งและพร้อมใช้งานกลับบ้านแล้วครับผม
เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับการรีวิวร้าน MA WASH นะครับที่ตั้งอยู่ที่ตำบลจอหออำเภอเมืองนครราชสีมาอยู่ติดตลาดแม่สมบูรณ์นั่นเองครับผมถ้าใครอยากได้เครื่องซักหรือว่าร้านสะดวกซักสวยๆแบบนี้สามารถติดต่อที่ช่องทางด้านล่างที่ขึ้นอยู่นี้ได้เลยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมนะครับก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้เราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วร้านสะดวกซักที่ผมจะรีวิวร้านหน้าจะเป็นยังไงเดี๋ยวคอยติดตามไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ